เป็นจั่งใดแหน่มีความสุขบ่ครับ ม่วนบ่ได้เฮ็ดจั่งซี้
โอ้มันก็สิก็ม่วนแหน่ของผู้เฒ่าพอได้เปิดหูเปิดตาจั่งซี้นะมาคุยกัน คันอยู่บ้านผู้เดียวมันก็อับเฉา ก็เลยชวนกันมาคุยกันมันจั่งซี้รวมกลุ่มจั่งซี้นะ
ถือว่ามันดีเนาะ
ครับ
กลุ่มของผู้สูงอายุนะคะที่ใช้เวลาว่างจากการทำงานปกติอยู่แล้ว อย่างเช่นทำสวนหรือรับจ้างทั่วไป เวลาว่างก็จะมารวมกลุ่มกันทำจักสานตะกร้านะคะ มีหลากหลายขนาดแล้วแต่ว่าผู้ที่ต้องการใช้อยากได้ขนาดไหน ผู้สูงอายุของเราก็สามารถทำให้ได้ตามขนาดที่ต้องการนะคะ
ตะกร้าเนี่ยสานยากบ่ครับ เริ่มต้นจากจั่งใดเล่าให้ฟังแหน่
เออมันก็ ก็ยากแน่ครับก็ธรรมดา
เฮ็ดจั่งใดแหน่ครับ
ก็นี่นะก็คือขึ้นมุมมันสิที่ทางก็ขึ้นไปจั่งซี้ แต่ว่าปาน้ำบ่ได้ก็ปาของเขาก็บ่ได้ เพราะออกจากของเขามันสิเป็นบ่มันก็สิบ่มีรูปมีทรงจั่งซี้นะ
อืม
เราต้องคอยเอาหนวดมันไปจั่งซี้
อืม
บ่มันก็คันสื่อสารเป็นแล้วมันก็บ่ยากครับมันก็ง่าย
อืม
คันหัดใหม่ๆก็สิยากแน่มันเป็นแล้วมันก็บ่ยากนี่จั่งซี้
ใบหนึ่งใช้เวลานานไหมครับ
ขึ้น ประมาณมื้อหนึ่งครับมื้อเต็มมื้อหนึ่งเต็ม
เห็นว่าแต่ละคนแยกคนละหน้าที่
ครับ
หน้าที่อะไรมั่งครับ
พ่อใหญ่นี่เหลาเหลาตอกนี่ครับนี่เหลานี่ก็หมอหนึ่งก็จักตัวนี้ครับ ก็ผมเป็นคือเป็นตัวประกอบนี่สิ
ตะกร้านี่เอาไปเฮ็ดหยังได้แหน่ครับ
โอ้ยมันก็ไปเก็บเห็ดเก็บใส่ปูใส่ปลานะครับมันธรรมดาพวกใส่ห่อข้าวห่อน้ำมันก็ธรรมดาพวกไปไร่ไปนาไปหัวไปสวน แล้วคนบ้านนอกมันบ่คนในเมืองสิพยายามเบ็ดยามมองเสียเขาเอาปลา ใส่ในตะกร้ามันก็เต็มแล้วก็มา นะครับประโยชน์ของมัน
ราคาก็ไม่สูงมากค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองร้อย บาท ถ้าเราอยากได้สามารถติดต่อได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม สาม เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม สาม เจ็ด หนึ่ง ติดต่อได้ที่ช่องทางเบอร์โทรตามนี้ได้เลยนะคะ
อนาคตจะมีการต่อยอดยังไงมั่งครับ
อนาคตนะคะสำหรับการต่อยอดถ้าผู้สูงอายุมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเราก็จะให้รวมกลุ่มกันโดยใช้สถานที่นี้เป็นแหล่งรวมตัวในการทำกิจกรรมการจักสานเพื่อรองรับผู้สูงอายุที่จะมีเพิ่มมากขึ้นในอนาคต เป็นการให้ผู้สูงอายุนะคะได้คลายความเครียดคลายเหงาที่จะอยู่บ้านคนเดียว เราต้องมารวมกลุ่มกันเพื่อสร้างสีสันสร้างประสบการณ์หรือทำเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับวัยรุ่น หรือว่าเยาวชนที่ต้องการที่จะทำงานในด้านนี้ต่อไปค่ะ